งามงามงาม งามหลาย
ดอกเบ้อเริ่มเลยอุ้ย
ดอก
ถ้าอย่างเมื่องวดที่แล้วถ้าเราเจอเนาะ
สวยสวยสวย มันเริ่มจะ
เปื่อย
เริ่มจะเปื่อย แต่ก็ยังโอเคอยู่ อุ้ย เยอะหลาย เยอะหลาย
ข้างล่างอะ
ป๊าด
เก็บได้หมดเลยพี่เก๋ ข้างล่างน่ะ มันแห้งๆ ก็ดอกใหญ่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดหูหนู ดอกใหญ่มากค่ะ ปีที่แล้วไม่ได้ออกเยอะขนาดนี้
ตาย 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 ซูฟี่ ปีน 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 ปีน
ปีที่แล้วไม่ได้ออกเยอะขนาดนี้นะพี่เก๋
โอ้ย ตายละ ตายละ มาเด้อ มาเด้อ ยังมีให้เก็บอยู่เด้อ งาม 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 สวย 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 เก็บไป เก็บไป มาเก็บด้วยกันเด้อ งามค่ะ
ดอกนะ
ดอก อเลออล่าเลยค่ะ อุ้ย เยอะหลาย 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 อุ้ย ข้างโน้นอีกอะ ตายละ ตายละ
ข้างล่างก็มีอีกค่ะพี่เก๋
โอ้โห
ระวังหนาม เกือบจะเปื่อยแล้วน่ะ
เกือบจะเปื่อยแล้ว แต่ยังโอเคอยู่ สวยอยู่ สวยอยู่
ดอกเบ้อเริ่มเลยนะ
เบ้อเร่อ เบ้อเร่อเลยค่ะ
ฮะ พี่เก๋ข้างล่าง
เดี๋ยว เดี๋ยว
โห นั่นน่ะ
ลืมสโนว์ อุ้ย ตาย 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 ตาย
เมื่อกี้มันรกไงนะ แล้วเรามองไม่เห็น ทีแรกแล้วมันเป็นต้น
โอ้ย นี่จ้ะ
พี่กายน่ะ
มองไม่เห็น
ข้างล่างก็ยังมีร่วงอีกนะ
อุ้ย ตายละ เออ ใช่ อ๋อ สวย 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 เก็บไป เก็บไป หนึบหนับ หนึบหนับ หนึบหนับ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็เปิดคลิปให้เพื่อนดูเลยนะ ไม่ได้ส่งวิดีโอไปให้เพื่อนนะ
โอ้ ตายละ ตายละ ตายละ
เพื่อนพี่เก๋เขาก็ อ้า อยากเก็บ อยากเก็บ
โอ้ย งามหลาย ข้างใต้นู่น โอ้ย นี่ ข้างนี้นี่
รถมัน เขา เมื่อปีที่แล้วนี่มันเป็นต้นตั้งขึ้นแล้วมันไม่เยอะเนาะ แต่พอมันนอนดินแล้วมันเยอะขนาดนี้นะพี่เก๋เนาะ
อุ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว
ถ้าร่วงแล้วหาไม่ค่อยเจอนั่นน่ะ
หนาม หนามตำ อะไรตำมือ หนาม
หนามเนี่ย หนามกุหลาบป่าเนี่ย
นี่แหละเขาถึงให้ใส่ถุงมือกันเด้อ ถุงมือเขาไปได้เอามา สดชื่น <laughs> งามเด้อพ่อแม่พี่น้อง ดูเบิ่งแหน่ งาม อุ้ย อีพ่ออีแม่ อุ้ย อุ้ย ฉีก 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 หูฉีก
ค่อยๆ เก็บ เดี๋ยวฉีก
เดี๋ยวฉีก เดี๋ยวฉีก โอ้ย หนาม อุ้ย หนาม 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 หนาม
สวยมาก
สวยมากค่ะ
โอ้โห
โอ้ย เก็บต่อ เก็บต่อ ว้าย ตาย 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 ตาย
เดี๋ยวเราถ่ายรูปทีสิ ดอกเนี้ย มัน เก็บต่อจ้ะ ให้พี่สาวเก็บต่อค่ะ ยาวถ่ายคลิปอย่างเดียวค่ะวันนี้ ดูนะ คุณสานะ คุณสาหลบกล้อง หลบกล้อง <laughs> บางทีไม่หลบกล้องนะ แต่ว่าไม่มองกล้อง
อ๋อ หนาม
เฮ้ย นี่ดอกเนี้ยแก โอ้โห อย่างงามเลยเนี่ย
ใช่ ใบไม้มันติดเฉยๆ อะ
โอ้โห นี่ค่ะ พี่น้องดูดอกนี้ยังหนาเลย เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ปล่อยให้มันโต มันอยู่ขนาดนี้เนาะ เนี่ย ดอกใหญ่มาก อุ๊ย อ้วนเลย
ร่วงไปละ อันนี้เปื่อยอะ อันนี้เปื่อย โอ้ย ตก
โอ้ พี่เก๋ไม่ได้ชนแค่หนามอย่างเดียวค่ะ พี่เก๋ชนไอ้นี่ ตำแยฝรั่งด้วยค่ะ
ใช่แล้ว คัน
ใช่ คัน
โอ้ย ยาว เยอะหลาย เยอะหลาย
เยอะมาก
เยอะมากค่ะ
โอ้ ถ้ารู้งี้ก็เอาถุงมือมาให้ไว้พี่เก๋ดีอะเนาะ โอ้ย
อุ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ย เยอะ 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 ขอนเดียวพอเลยค่ะ เอาแล้วมันทำไมร่วงไปข้างล่างได้อะ เนี่ย เดี๋ยวนะ เอาให้ดู
ถ้าร่วงไปข้างล่างเรามองไม่เห็นนะ ดอกเขาอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไง
โอ้ยคัน
เราไปโดนเมื่อกี้แหละ
เออ โอ้ยงาม
งามค่ะ
ป๊าด ดอกอย่างหนาเลย
เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ อันนี้งาม สวยสวยสวย ดูนะ โอ้ย โอ้ย เต็มเลย เต็มเลยจ้า
เดี๋ยวอ้อมไปทางนี้ดีกว่า
อุ้ย เต็มเลยจ้า
ดูพี่สาวเราสู้ชีวิตมากค่ะ หนามเท่าไหร่ก็มุดเข้าไปค่ะ
มุดเข้าไป ถ้าอยากได้ก็มุดเข้าไป
โดนทั้งตำแยฝรั่ง โดนทั้งหนาม
ได้เห็ดด้วย คันด้วย เอาปะ งามค่ะ
โอ้ย งามมากค่ะ พี่น้อง หนาหนา ดอกหนา
อุ้ย แหก อุ้ย ตก ขอโทษค่ะ ขอโทษ ขอโทษ อุ้ย ขอโทษ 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 อุ้ย ตำแย
ตำแยฝรั่งเยอะค่ะตรงนี้
อื้อหือ ไม่คิดว่าจะมาเจอดงเห็ด ดงเห็ดหูหนู อุ้ย ลามไปข้างล่างนู่นน่ะ ลงไปข้างล่างนู่นน่ะ อื้อหือ อุ้ย
นั่น ร่วงอีกแล้ว
ไปใส่ละ
เนี่ยค่ะ อุ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่เก๋ อุ้ย ขอโทษนะคะ แป๊บหนึ่ง
ตำแย ตำแย อุ้ย ร่วงเลย โอ้ย หลบ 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 หลบค่ะ หลบอยู่นี่
แต่ดอกเล็กมันยังเหลือเยอะอยู่นะพี่เก๋
เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่เหี่ยวด้วย สวยมากเลยอ่ะ
ถ้าเกิดว่ามันฝนยังตกอยู่เรื่อยๆ พี่เก๋ว่ามันจะโตไหม
โต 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 เขาชอบมีแสงด้วยนะ อุ้ย เดี๋ยวนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หนาม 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 หนาม
นี่ค่ะ เดี๋ยวทำเป็นคลิปสองเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่เก๋มาเก็บเห็ดขอนเดียวนี่ก็ได้เป็นแกงหม้อเบ้อเริ่มแล้วค่ะ เราจะทำเป็นคลิปสองนะคะ เดี๋ยวคลิปยาวเกินไปเนาะ อันนี้คือคลิปสองนะคะ ดอกนั้นเอาไม่ได้เหรอคะพี่เก๋ข้างล่างอะนะ
อ๋อ มันร่วงสิ
ข้างล่างนี่ยังมีอีกเป็นปุ่มหนึ่ง
แจ็คพอต แจ็คพอต
เดี๋ยวเราเอายกกระตะกร้ามาทางนี้เนาะ ไม่ใช่เนี่ย มันร่วงนะ ดูค่ะพี่น้อง พี่สาวเยามุดใหญ่เลยค่ะ หนามไม่กลัวค่ะ
หนามเด้อ หนาม หนาม
หนามก็ไม่กลัวค่ะ แกมุดใหญ่เลยค่ะ ได้เยอะนะคะพี่น้องดูนะ เห็ดนางรมกับเห็ดหูหนูได้เยอะเลยนะคะ อันนี้คือคลิปสองค่ะ
โอ้ย ไปแล้ว
ธรรมชาติสุดๆ ค่ะ วันนี้ วันนี้เป็นวันธรรมชาติสุดๆ ตรงปลายๆ มีไหมพี่เก๋
เดี๋ยวนะ
หนาม หนาม หนาม
หนาม หนาม หนาม
นั้นก็มาเก็บตรงนี้ต่อเลยค่ะพี่
โอ้ย หนาม หนาม หนามคัก หนามคัก
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะ อุ๊ย ไหนวะ
เนี่ย
อ๋อ โอ้โห
แล้วตอมันอยู่ไหนแล้วนะ
อุ๊ย เดี๋ยวนะ
เห็นไหมคะพี่น้อง
หาอะไรเคลียร์ ความพยายามอยู่ที่ไหน <laughs> ความสำเร็จอยู่ตรงนั้นเด้อค่ะ โอ้ย หนาม
ตำแยฝรั่งหนามด้วยนะคะ
หนาม หนาม
ทั้งตำแยฝรั่งทั้งหนามค่ะ
หนามเด้อ หนามเด้อ เจ็บ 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 เจ็บ
พี่สาวเยาจะนวดไหวไหมเนาะ ทีนี้เจ็บมือ อยู่หลังมือก็มีพี่หนามอ่ะ ไอ้เนี่ย ค่ะ
โอ้ย มาเด้อค่ะ งามหลาย โอ้
คนเดินเยอะมากค่ะพี่น้อง
ค่ะ จ้า โอ้ย
มันไอ้นั่นเฉย
ๆ เป็นใยแมงมุม
จ้ะ
<coughs> งามอยู่ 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 โอ้ย แจ็คพอตแท้ๆ เลยวันนี้
โอ้ย โอ้ย
สมกับที่มาไกลแท้ค่ะ หมดละบ่
ดอกนี้เป็นยังไง
เก็บได้อยู่
อันนี้ไปแช่น้ำก็คงจะคืนอยู่เนาะ
หนามมันตามมือ
หนามเยอะ
ไหนวะ
อัน มุดใหญ่เลยพี่สาวเยา
โอเคแล้วเนอะ
มุดหา <laughs> เดี๋ยวเยาไปดูตรงนี้ให้ก่อนนะพี่ มันมีไหม
เพลินเพลิน
จ้าพี่น้อง ดูพี่สาวเยาก็มุดอยู่ที่เดิมนะคะ ยังมุดอยู่นะคะ ดงตำแยฝรั่งค่ะ แล้วก็เป็นดงกุหลาบหนามป่านะ
น้ำตอด ยังขึ้นอีกเยอะนะ
ค่ะ ดอกเล็กๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช่ ยังออกอีกเยอะ
ดูดอกนี้ค่ะพี่น้อง
นี่ ดอกเล็กเนาะ
ดอกเล็กแต่อ้วน
แต่สวย
นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยาวพาเดินอีกนะคะ นี่นะคะพี่น้อง นี่คือต้นกระเทียมนะคะ แต่ว่าเป็นกระเทียมชนิดนี้เขาจะแข็งนะคะ เขาจะแข็ง แต่ว่าเวลาเราไปคั้นส้มน่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ นี่กระเทียมอันนี้ค่ะ กระเทียมชนิดนี้เขาชอบเกิดตามป่าหญ้าค่ะ ตามป่าหญ้า หรือว่าตามป่าหญ้าข้างทางค่ะ
Erst macht man Fleisch braten und dann mit
พี่สาวค่ะ
Mit Knoblauchblätter. Lecker, Vitamin. Gesund. Wenn frisch, sehr gesund.
ดูคนขี้อายกล้องนะคะ คนขี้อายกล้องค่ะ ค่ะ ไปต่อค่ะ
Geh mal home.
เกมาโฮม หอมมากค่ะพี่น้อง จับแล้วกลิ่นเขาจะเป็นเหมือนกระเทียมค่ะ กระเทียมทางเดนมาร์กเยอะเนาะ แต่ว่ากระเทียมทางนี้นะ เยาไปได้อยู่ข้างๆ บ้าน คนที่เขาเอามาปลูก เยาก็ไปเก็บเอาข้างๆ บ้านเขาค่ะ <laughs> ปีที่แล้วได้กินผัดหม้อหนึ่ง <laughs> แล้วก็ไปแอบขุดเอามา ไม่รู้ว่าจะเกิดไม่เกิดนะคะ เพราะว่าเยาไปดูแล้วเขายังไม่ได้เกิดค่ะ พี่สาว หลังจากหิมะละลายค่ะพี่น้อง หลังจากหิมะละลายเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มีคนถือตะกร้าค่ะ ให้พี่สาวถือตะกร้าค่ะ เด็กเดินตามหลังค่ะ คนแก่เดินนำหน้าค่ะ <laughs> เด็กเดินสบายตัวเปล่าแต่คนแก่ถือหนักค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ พี่น้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านค่ะ บ๊ายบาย